โอเคครับ ก็มาต่อกันนะครับ ก็จากคลิปที่แล้วนะครับ เราขึ้นรูปได้ละ คราวนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะทำการทยอยก๊อปนะครับ ตัวโค้ดต้นแบบที่มีการปรับแต่งพวก UI นี้ให้มันเข้าท่า แล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังจะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ เพราะว่าตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของพวก HTML ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็ผมอาจจะเริ่มนะครับ เอาตัวต้นแบบผมมานะครับ แล้วก็ไปที่ตรง stock นะครับ ก็อาจจะเริ่มจาก part ที่เป็นเจ้าตัวเขาเรียกว่าตัว table ก่อนนะครับ part ตรงนี้ โอเคไหมนะครับ ซึ่งก็ผมจะทำการยุบมาเลยนะครับ เพื่อจะได้เจ้าตัว A table ทั้งแผงนี้เลยนะครับ คราวนี้พอดีก่อนที่ผมจะทำการยุบมาเนี่ยนะครับ เจ้าตัวเขาเรียกว่า Ant Design ก็จะมี UI ที่ชื่อว่า A card นะครับ A card เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการเหมือนกับเขาเรียกว่ามีการลงพวกตัว border นะครับ ให้เห็นเป็น section ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ที่หลังจะได้เห็นความแตกต่างว่าเป็นยังไงนะครับผมก๊อปมาแล้วก็เตรียมลบเจ้าตัว A table ของเดิมทิ้งนะครับชึบแล้วก็แทนด้วยเจ้าตัว A table แบบที่ผมก๊อปมา คราวนี้เนี่ยมันจะมี part ที่เป็นพวก loading ต่างๆ ซึ่งผมยังไม่ได้สอน ตรงนี้ผมจะลบทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็การดักการคลิกนะที่ name นะเพื่อจะสั่งให้มันเปิดไปที่อีกหน้าหน้าหนึ่งก็คือหน้า edit อันนี้ผมยังไม่ได้สอนนะครับ ก็ผมจะลบทิ้งก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการดักเหมือนกันนะครับของ image นะครับโอเคเอาละอันนี้จะเป็น part เกี่ยวเรื่องของการจัด format นะครับ อันนี้ก็เราสามารถสร้างเป็นฟิลเตอร์ได้ อันนี้ยังไม่ได้สอนดังนั้นเนี่ยผมจะขออนุญาตใส่นะครับ เป็นอย่างนี้ก่อนง่ายๆ อันนี้คือส่วนของเจ้าตัวเขาเรียกว่า body นะครับ ก็คือเอา price มาแสดงนะครับนะครับ ก็ค่อยๆทำไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของเขาเรียกว่าปรับสีของ A tag นะครับ ก็ยังไม่ได้สอนนะครับผมก็จะทำการลบทิ้งก่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องของเจ้าตัวทศนิยมนะครับ ก็ <coughs> ลบทิ้งก่อนนะครับจัด format ผมก็ทำการลบนี้ทิ้งเหมือนกันนะครับ ค่อยๆไป อันนี้ก็จัด format เหมือนกัน ลบทิ้งก่อนนะครับ เอาละตรงนี้รู้สึกว่าจะมีปุ่มนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ confirm บางอย่างนะครับ ผมยังไม่ได้สอนก็ลบทิ้งก่อนเหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ผมคิดว่าน่าจะทำจนหมดละ ผมก็จะทำการ refresh นะครับ ก็จะเห็นหน้าตาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จากความรู้ที่เรามีตอนนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของเจ้าตัว header เองนะฮะ ก็น่าจะอยู่ใน part นี้นะครับ header ก็อันนี้ ผมมี header อะไรบ้างนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นตัว column แล้วก็มี name ที่อาจจะมีการ custom แค่ตรง header ส่วนของ name เฉยๆส่วน body เนี่ย custom เยอะอีกหนึ่งนะครับ เพื่อเราเห็นภาพก็อาจจะเขาเรียกว่า <coughs> ใส่ให้เป็น ตัวหนาหน่อยนะครับ จะได้เห็นภาพ extra bold เลย ตัวหนาไปเฮบเลยนะครับทันปะคราวนี้ถ้าเราอยากจะให้ทุกตัวมันหนาหมดเลยเนี่ย ก็อาจจะ ดักเลยว่าในเคสเนี่ยไม่ต้อง v-if นะครับ ก็ เราน่าจะได้ตัว นะครับ column เข้ามาถูกต้องปะนะครับ column เข้ามา ก็ แทนที่จะให้เป็นตัวนี้ก็ให้เป็นเจ้าตัว extra column ใส่เข้ามานะครับแล้วก็ dot อันนี้น่าจะมี dot ที่เป็น title อยู่นะครับ title โอเค ก็แล้วก็เราก็ไม่ต้องมานั่ง ve ก็คือ ทุกๆอันก็ให้มันโชว์ตามนี้ ก็ดูซิมาไหมนะครับ รู้สึกจะไม่มีตัวนี้ column รู้สึกว่าจะเป็นตัว data index เดี๋ยวขอดูว่ามีไหมนะครับ data index data index แทนแล้วกัน ชึบได้ไหม ทำไมล่ะนะครับ span นะครับ อันนี้ผมใส่งี้เพื่อจะให้มันโชว์ ทุกๆกรณี ขออนุญาตเช็คนิดนะครับ span column v-if นะครับ อันนี้data index ขออนุญาตก๊อปใส่ดีกว่า นะครับ ชึบนะครับ ดูซิว่าใส่อะไรผิดไหม จริงผมต้องขึ้นชื่อนะ ของคอลัมน์ทุกตัวนะ เอ๊ะแต่ทำไมไม่ขึ้นแบบนะครับ อันนี้ผมอาจจะต้องใส่เป็นท่าของ json.stringify หรือใส่อย่างนี้ดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีนะครับ ผมใส่ xx ได้ไหมขออนุญาตเช็คอินนะครับ x คือ hard code ไปเลยว่าให้มันโชว์เสมอ ถ้าอย่างนี้เนี่ย มันจะไม่บังคับว่าต้องเป็น name หรือค่อยโชว์ ขออนุญาตเช็คอินนะครับ template เซตก่อน อันนี้คือ v-if นะครับ เพื่อ บอกว่านี่ ขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น true สินะครับ ก็คือ hard ไปเลย แบบนี้น่าจะ work กว่านะครับ ก็โอเค อันนี้โชว์ละ แต่ว่ามันดูหนาเกินไปนะ ผมว่าให้เป็น bold อันนี้คือบังคับให้โชว์ตลอด แต่ว่ากำลังสงสัยอยู่ว่าทำไมต้องเป็น ต้องมี v-if ด้วยว่าโดยปกติมันน่าจะต้องโชว์นะขออนุญาตลบทิ้ง อันนี้ตลกดีนะครับ เหมือน template มันจะต้อง เขาเรียกว่ามี v-if นิดหนึ่งนะครับว่า ให้มันแสดงหรือไม่แสดงนะ ผมก็จะว่าจริงๆ ปกติมันควรจะต้องแสดงนะ แต่ว่าโอเคละไม่เป็นไร ตอนนี้พอยคือผมต้องการจะ overwrite นะครับ ทุกๆ header ทุกตัวนะครับ ให้มัน โชว์หมดเลย ก็เลยใส่เป็นแบบนี้เลยนะครับ จะได้ง่าย นะครับ จริงๆ ถ้าเราไม่ใส่ template เนี่ย ผมว่าน่าจะได้นะครับ นะมันก็น่าโชว์กันนะ เป็นไม่ใส่ template ดีกว่านะครับ ก็จะได้บังคับไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะขึ้นแบบนี้ได้ละโอเคไหมนะครับ เอาละถัดมาในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ น่าจะโอเคอยู่เนอะนะครับ ก็ มาดูรีวิวกันนิดนึงนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของ body กรณี name นะครับ ก็ผมเอา tag A มาหุ้มเพื่อมันดูเหมือนว่ากดได้ แต่กดไปไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็สาเหตุที่ไม่กดอะไรขึ้นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการใส่เจ้าตัว ลิงก์ <coughs> นะที่แนบขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาทำการ เรียกว่า detect การคลิกนะครับ จริงๆก็ดูเลยก็ได้ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น part ของ ตัวนี้ นะครับ ที่ตัวต้นแบบเนี่ยผมจะดักการคลิกนะครับ แล้วก็ทำการไปเรียกฟังก์ชันที่ด้านล่าง เพื่อจะให้มันเปลี่ยนหน้านะครับเนี่ยจะเป็นการสั่งเปลี่ยนหน้าให้ไปที่หน้าหน้าหนึ่ง แต่พอดีเรายังไม่ได้สร้าง component นะครับของหน้าพวกนี้ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องสร้างก่อนนะครับ แต่นี่ก็จะรีวิวให้ดูก่อนนะครับ ถัดมานะครับ ตัวนี้คือ image ก็เราเคยโชว์รูปไปแล้ว อันนี้ของข้ามได้เลยนะครับ price นะครับก็โชว์ price แต่คุณจะเห็นว่าตัวต้นแบบผมจะมีสอนทำการทำ filter นะครับ filter คืออะไรนะครับผมอาจจะ search ให้คุณดูก่อน filter ให้มองว่าเป็น object object หนึ่งแล้วกันที่ provide function ให้เรานะครับ ซึ่งเอาล่ะ มาดูกันว่าฟิลเตอร์มาจากไหนฟิลเตอร์เนี่ยนะครับก็ ถูก return มาจากใน setup นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์เนี่ยนะครับ ขออนุญาต search หาอีกนะครับ จุ๊บ จะทำการ import นะครับ มาจากไฟล์ไฟล์หนึ่งที่ผมทำการสร้างเป็นคำว่า services นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณจิ้มเข้าไปก็จะเห็นว่า filter คือเป็นเขาเรียกว่าไฟล์ไฟล์หนึ่งที่บรรจุฟังก์ชันที่ใช้ในการเขาเรียกว่าเหมือนกับจัด format นั่นเอง ซึ่งเราก็ไปหา library นะครับที่ใช้ในการจัด format เยอะแยะเลยนะครับ library เห็นไหมนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเรามองเหมือนกับเป็น util นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีฟิลเตอร์ไหมไม่มีนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปทำการก๊อปใส่ ซึ่งผมใช้ library ชื่อว่าตัว date.js เพื่อใช้ในการจัด format ให้มันดูดีขึ้นนะคราวนี้ผมก็จะเตรียมก๊อปไฟล์นี้นะครับ ไปใส่เพิ่มเข้าไปในตัว Service นะมันจะไม่มีอยู่นะครับนะ ก็นึกภาพว่าเป็น ไฟล์ที่ export นะครับเจ้าตัวกลุ่มของฟังก์ชันดิบๆแบบนี้เลยนะครับมาถัดมานะครับคราวนี้พอทำเสร็จปุ๊บเรากลับมาที่หน้า stock ของเราเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ตรง part ของการ import ตรงนี้เราก็จะต้อง import เจ้าตัว filter นะแต่ผมเก็บมานั่งพิมพ์นะครับ ก็ผมก็จะทำการ copy นะครับ เจ้าตัว import filter นี้ขึ้นมา อันไหนจะ copy import filter จะมีเรื่องของระบบ routing ด้วย เดี๋ยว copy มาใส่รอไว้ก่อนได้เลยนะครับ ก็ import เพิ่มเข้าไปปุ๊บนะครับ อันนี้พอเรามีตัวนี้ปุ๊บ เราก็ต้อง return <coughs> เจ้าตัว object นี้เพื่อให้ข้างบน template เนี่ยสามารถที่จะอ้างถึงได้ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็มองว่าเหมือนกับ return ตัว object ที่มันบรรจุฟังก์ชันที่เราต้องการอยู่ อันนี้ก็กลับไปที่ด้านบนนะครับ เพื่อจะลองทำการปรับแต่ง format กันดู เราจะเริ่มจาก price ก่อนแล้วกัน ในกรณีเราก็จะทำการอ้างตัว filter แล้วก็ dot <coughs> นะครับ ซึ่งเราก็จะคาดหวังว่ามันจะต้องมีฟังก์ชันอะไรบางอย่างให้เราแบบสามารถที่จะไปเรียกได้ เราไปส่องดูที่ตรงฟิลเตอร์เลยนะฮะ ก็ price นี่น่าจะเป็นพวก currency นะครับ ก็เราก็จะลองส่องนี่ ก็จะเห็นว่ามันก็จะทำการเหมือนกับ <coughs> รับ ฟังก์ชันธรรมดารับข้อมูลขึ้นมาแล้วก็มาจัด format นะด้วย pattern อย่างนี้ ตรงนี้ผมไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับ เพราะว่าโค้ดมันตรงไปตรงมานะครับ ก็วางเข้าไปแล้วก็วงเล็บนะครับ หุ้มเข้าไป ชึบเอาละประมาณนี้ อันนี้มาดูกันว่าตอนนี้ price เนี่ยมันถูกจัด format หรือยังนะครับ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมมีตัว prefix ที่เป็นบาทเข้ามานะครับ แล้วก็มีทศนิยม ให้ด้วยนะครับ อันนี้จะต้อง refresh นิดหนึ่งนะครับ เห็นไหมนะครับ ส่วนเรื่องของ date ล่ะ <coughs> นะครับ อย่างเช่น date นะครับ ก็ date ก็คือน่าจะเป็นตัว created date นะ ซึ่งวันนี้มันไม่มีการจัด format ก็ใช้หลักการคล้ายๆกันครับ ในการ copy filter นะครับ แล้วก็ทำการมาใส่ที่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็คงจะต้องไปหา นิดหนึ่งว่ามีตัวจัด format ตัว date ไหมนะครับ ก็จะมีตัวนี้เนอะนะครับ ผมก็จะทำการวางเข้าไป แล้วก็วงเล็บครอบนะครับ เอาล่ะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะมีการจัด format อะไรนะ ครับ ให้มันดูดีขึ้น นี่คือหลักการคร่าวๆนะครับ หลักการคร่าวๆส่วนนี้ซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวเราจะก๊อปตัวต้นแบบนะครับ มาใส่อีกทีหนึ่งแต่ว่าสาเหตุที่ผมก่อนแรกผมก๊อปแล้วผมก็ลบทิ้งก็เพราะว่าอยากให้คุณเข้าใจก่อนว่าโค้ดแต่ละอันคืออะไร ถ้าผมมานั่งพิมพ์เองมันก็จะเสียเวลานะครับ โอเคไหมนะครับ เอาละ ในเคสนี้ คลิปนี้คงเท่านี้ก่อนยังไม่ก๊อปนะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา พูดเรื่องของการกดตรงนี้แล้วมันลิงก์เข้าไปอีกหน้าหนึ่งได้นะครับ ก็ตรงนี้ปล่อยว่างไปก่อนสุดท้ายจะก๊อปมาใส่ทั้งชุดเลยนะครับ จะได้เร็ว เอาล่ะ เท่านี้ครับ สวัสดีครับ